นี่ไงเฮ้ย ช็อตโคตรตึงอ่ะ เอ็ม พี ไว้นะ เอ็ม พี ไฟว์ นะ โดดระยะจูบ motherfucker มาก หาคนมีความรัก ไอ้เต้าความรักว่ะ Are you okay มะปาง โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทาง BIKII X ทู อาฮาม สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เปิดตัวแบบหล่อเท่ motherfucker อีกแล้วเออทำไมพี่ถึงต้องเต้นแบบดูเดือดเผ็ดมันขนาดนั้นอ้ำก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พี่จะมาเฉลิมฉลองเออมันมีคนเรียกร้องมาอีกแล้วทั้ง inbox ทั้งคอมเมนต์ YouTube อะไรทั้งหลายแหละว่าพี่ครับพี่ครับ R U OK แปดล้าน sub แล้วพี่ครับพี่ครับ reaction หน่อยครับว่าตอนนี้เขาออกนอกโลกไปไกลแค่ไหนแล้วพี่รู้หรือเปล่า ในเมื่อน้องๆขอมา พี่จะไม่จัดให้มันก็ยังไงอยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับการเต้นเปิดตัวเมื่อกี้นี้ก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองให้กับแปดล้าน sub กับ R U OK น้องปื้มของเรานั่นเองนะครับผมก็ยังเปิดรับคอมเมนต์อยู่นะว่าอยากให้ไอ้ปื้มเนี่ยมันเล่นแบบไหนทำอะไรท้าทายมันยังไงส่งมาได้เลยบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จัดให้แน่นอนเพราะว่าพี่แบบได้คอมเมนต์แบบบอกปื้มไปแล้วว่าเฮ้ยจัดให้พี่หน่อยนะครับน้องอะไรอย่างเงี้ย โอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยว่าคลิปที่เฉลิมฉลองแปดล้าน sub มหาเทพ R U OK ตึงเปี้ยขนาดไหนไปกัน
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับคนจะเห็นเบอร์ True Wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะให้โอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับในช่องแรกนะครับให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับส่วนช่องที่สองให้ใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ โอ้โหทุกคนแค่นี้ครับเติมเงินสำเร็จพอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้น login ตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคน login เสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับสามพันหกร้อยกว่าเพชรนะครับทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าช่องมหาเทพอายุโอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วว้าวยินดีด้วยนะครับกับน้องปื้มนะครับกับการก้าวเข้าสู่แปดล้านสี่หมื่น Subscriber ว้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปฝอยกันในคลิปต่อนะครับว่าเส้นทางความเป็นมาหรือว่าประวัติ อาร์ ยู โอ เค หรือสิ่งต่างๆใดๆเหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปไปพร้อมๆกันและดูปฏิกิริยาของพี่เลยว่าเวลาดูเทพเจ้าเล่นน่ะ อาการมันเป็นยังไงมันจะเหวอมันจะเอ๋อมันจะเหลือหรือเปล่า ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าไปกันเริ่มเป็น คิว เค ไปเริ่มทุกวันแล้วเนี่ยเออต้องหาท่าของตัวเองแล้วนะครับอืม เอาละทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วภาพเปิดตัวเหมือนเดิมคลาสสิกดุเดือดอลังการตาเฮ้ย สี่ร้อยแปดสิบ พี ได้ไง render มา โฟร์ เค พี่จะดูแบบตั้งใจแบบไม่เคยตั้งใจแบบนี้มาก่อนในชีวิตเอาเปล่า ขอดูหน่อย พี่จะดูหาข้อผิดพลาดแล้วก็แบบเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า อืมเมื่อกี้เปิดมาครับ สไตล์แบบไว้สี่สี่ที่ลงช่องพี่ไปเฮ้ยชุดเดียวกันเลยแสดงว่าเขาทำเขาทำช่องพี่เสร็จแล้วเขาก็มาลงแหลงหาไฮไลท์แบบห้ามปืนลูดเลยอ่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เป้าวางหัวโคตรสวยนี่ ว้าว ซอมบี้ นั่งงัดไป มานั่งงัดไป หัวสาม หลบอะไรล่ะหัวสี่ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยยิงทะลุไอ้บอลช็อตเวอร์เวอร์ ขาล่มไปดิ ขาล่มไปดิ โคตรเวอร์เฮ้ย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  เฮ้ยนึกว่าไม่ตัดต่อแล้วโอ้โหกลับมาแล้วครับการตัดต่อของมหาเทพยูเค เฮ้ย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 ไอ้นี่มันไล่นะมันมีสับขาหลอกนั่งนั่งนอนนอน เฮ้ยสับยิงสับยิงนี่ไง พี่ชอบมากเลยสไตล์ใหม่ที่เขาเล่นแบบสับพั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 บ หาดูไม่ใช่ง่ายๆเลย นี่ไงเฮ้ย ช็อตโคตรตึงอ่ะ สมพออ่ะสมควรแล้วอ่ะแปดล้าน sub อ่ะ หนึ่งปีครับปกติเนี่ยคนทั่วไปหนึ่งปีมันจะแบบได้ประมาณหนึ่งล้าน sub นี่คือไวมาก แต่อันนี้คือหนึ่งปีแบบขั้น น่าจะห้าล้านหกล้าน sub เลยนะ ไม่ใช่ดิก็แปดล้าน sub นี่แหละเขาเริ่มจากแสนอยู่ดีปีเดียวเขาพุ่งเลย ดูดิเล่นโคตรสวยอ่ะโอ้โหสะบัดวางเมาส์ติดขาวนิดหน่อย ตัวไกล เห็นแล้ว เอส วี ดี ลากเข้าไปสองร้อยห้าสิบสี่ damage เองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ แคนนอนกัน สุดจัดสุดจัดสุดในรุ่น ชุด assassin ว่ะทุกคนใครมีชุด assassin บ้างคอมเมนต์มาเริ่มเห็นเยอะแล้วเริ่มเริ่มเห็น อายุโอเคใช้ชุด assassin เยอะแล้ว ของผู้หญิงอ่ะ Never Die ว่ะเยอะมาว่ะ ภาพโคตรชัดเลย Woodpecker เป็นอะไรที่แบบโคตร fantastic เลย เฮ้ยนี่ไงโดดจ้ำระยะประจูประชิด เอางี้เลยเหรอ เอาจุด นี่ไงนี่ไงสับไปหัวแตกกระบาลแยกนี่ไง วิ่งมาอีกตัว เป็นคนที่วางเป้ามือได้นิ่งมากพี่ดูกี่ทีก็โคตรเวอร์ รู้เป้าทุกคนการดูคลิปแบบเนี้ยทุกคนว่ามันเวอร์แล้วการดูสดแม่งเวอร์กว่าเวอร์มากคือแบบเวลาพี่ดูสดแล้วมันเป็นช็อตที่แบบไม่ได้คัดสรรมานึกออกปะแต่มันเหมือนตรงเนี้ยมันเหมือนตรงที่พี่กำลังดูอยู่คือมันแบบ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า อารมณ์แบบถ้าสมมติว่าไม่ขี้เกียจอะอารมณ์แบบขยันนะ สามวันได้แล้วหนึ่งคลิปอะสองสามวันได้แล้วหนึ่งคลิปแม่ง ถ้าขยันอะสองวันคลิปหนึ่งขยันแบบเล่นทั้งวี่ทั้งวันหาทั้งวี่ทั้งวันอะ ได้แน่ ไม่ได้อยากจะโม้ เฮ้ย ยากนะเว้ย เอ เค แดงเนี่ยเขาเล่นประจำเลย เอ เค แดงมันลากดีเหรอวะทุกคนอุ้ย ฉลับหน้าต่างนิดเดียวเองนะ นี่ไงนี่ไง ทอมสันไปเลยปั๊บ ปั๊บเฮ้ย เนี่ยสับปืนเร็วเนี่ยพี่โคตรชอบเลยยิงพลาดแล้วสับทันทีรอยิงต่อ ปืนลูดเขาเพิ่งพังงาดไปในคลิปช่องพี่ใครยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะบอกเลยว่ามันตึงเกิน ฝึกไว้นะครับทุกคนสเต็ปแบบเนี้ย เวลาโดดไปปุ๊บแล้วอยู่จุดหนึ่งแล้วโดดสวนอีกเห็นไหม โดดโดดขาถึงพื้นแล้วแบบโดดสับปั๊บยิงแล้วไม่โดนแล้วโดดสับอีกถ้ายิงไม่โดนแล้วโดดสับ ซิกแซกอีกมันจะเป็นการที่ทำไฮไลท์ได้สวยมากสังเกตดูเมื่อกี้เขาโดด สามสี่ ทีดูโดดจากตอนแรกมาใช่ป่ะดูนะปั๊บ ปั๊บสับยิง ปั๊บโดด นี่โดดสับปั๊บโดดสับ โดดกลับสับขาหลอกปั๊บยัดโดนเดี๋ยวโดดสับอีกเขาดู หลบมาแล้วโดดสับออกมาปั๊บ เขาเรียกว่าอะไรวะโดดซิกแซกอะโดดโยกทางเออพี่ก็เรียกไม่ถูก เอ เอส เอ็ม อาร์ ยู เค สามสี่หัวนี่ชุด Assassin มาอีกแล้วกับผมซากุระใครมีนี่โอ้โหถือว่าโคตรแรงนะครับ Assassin คือตอนที่ collab กับ Ragnarok นะครับไม่ได้มีง่ายๆนะทุกคนนะ มีสองชุดของผู้ชายกับของผู้หญิงนี่ไง ย่องทำย่องอุ้ยไก่ด้วย อ๋อนึกว่าปืนไอ้นี้นึกว่าปืนเออะไรนะ เอ็ม พี ไฟว์ เหรอหรือ ยู เอ็ม พี วะนะ เอ็ม พี ไฟว์ นะ โห โดดระยะจูบมันจะ fucker มาก อือหือ เอาไปตัวละเม็ดนี่ไง เอ้ยปืนละเม็ดปืนละเม็ดพูดผิด สับมาแล้ว สับมาแล้วทำอะไรหรอ อืมกาบาลแยก นี่ไงกาบาลแยกกาบาล โคตรเวอร์ เอสเคทองคำ เอสเคทองคำวางเป้าโคตรดี พี่จะบอกเลยนะใครที่แบบทำสายไฮไลท์อยู่เงี้ย คือแบบ มันมันมันต้องแปลกใหม่เวอร์มากเพราะว่าความเวอร์อ่ะการยิงธรรมดาความเวอร์คือแบบ มันมีคนทำได้หลายคนมากแล้วแล้วอายุมันก็เวอร์ของเขาอยู่แล้วการที่จะทำสายไฮไลท์แล้วแบบเกิดได้ใหม่อีกคนนึงคือมันต้องแบบ แปลกใหม่แบบ ยังไงดีวะจะบอกว่าแปลกใหม่เหมือนโปรก็ส่วนมากแม่งก็จะใช้โปรไปเลยไงเออก็จะเป็นพี่ไว้สี่สี่ไปเลยไงเออ เพลงนี้มาอีกแล้วเพลงนี้แม่งโคตรฟิน เฮ้ยนี่ยิงหมดเมืองเลยไหมเนี่ย ดูดิโคตรไวดูแบบ ใครอยากรู้อะไรเบื้องลึกก็แบบถามได้นะพี่ไปแอบสืบมาให้จาก อาร์ ยู โอ เค อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเยอะเยอะด้วยนี่นี่นี่ทำซุ่มทำซุ่มเซิงตึงเซิงตึงนะนะเชิงตึงเหรอ ใส่ผ้านี่เนี่ยเนี่ยโดดสับอีกแล้วเห็นไหมโดดสับขางไม่ใช่สับข้างสับขาง เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้โดดจูบอืมไอวอลปิดไปปั๊บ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 ลากเอาหัวอย่างเดียวนี่ไง นี่ไงหัวอย่างเดียวมาดิ ใจเย็นๆแน่หัวแตกไปดิเบ้ม อีกทีนึงโอ้โหโดนหัวไปงาอายุเซนโซ เม็ดเดียวพอวูดเบเกอร์เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว ฟินอีกละ เวลาพี่ฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ตปั๊บพี่จะแบบฟินแล้วแบบไม่ค่อยชอบพูดพี่พี่เป็นโรคจิต มีใครเป็นโรคจิตเหมือนพี่ไหม จริงนะเว้ยมันเวลาแบบฟังอะไรอย่างนี้แล้วแบบแม่งอยากฟังเพลินๆยาวๆ ถ้าใครเป็นเหมือนกันอ่ะ มันจะมีอย่างหนึ่ง เวลาเราอาบน้ำอ่ะถ้าใครต้องเปิดเพลงฟังเพื่ออาบน้ำอ่ะแสดงว่ามึงเป็นแบบกูแน่นอนน้องมึงอินดี้ พี่เป็นตลอดเลยแบบเข้าห้องน้ำกูต้องเลือกเพลงก่อนเลื่อนหาแล้วกูต้องฟังเพลงแล้ววันนี้ให้ feeling ในการอาบน้ำกูม่วนแซบวันไหนฟังเพลงร็อกหน่อยกูก็จะขัดมันเลยวันไหนฟัง chill หน่อยกูก็ค่อยลูบไล้ เหมือนฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่แหละ มันมีความฟินอ่ะมันมีความ inner ในตัวแสดงว่าเองถ้าถ้าเป็นแบบพี่ก็น่าจะใช่แล้วล่ะชัดเจนเขาเรียกว่าโรคจิตชนิดหนึ่ง <laughs> เฮ้ยไอวอหน้าหลังในตำนาน เบม เฮ้ยโดนแต่ไม่ตายอือหือเล่นโคตรไวอุ้ยเนี่ยสับไวพี่โคตรชอบ อุ้ยหลัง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 น้องรัก น้องรักทันทีเลย ออกก็มาดิครับ ก็มาดิบูฟฟูฟ ไปไหนวะสองตัวเลยนะอุ้ย หลบอะไรนี่หัวแตกกับบานแยกฮึบฮึบฮึบตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เฮ้ย ตอนที่ลงคลิปนะครับเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่น follower แต่ว่าดูตัวสุดท้ายดิอิจฉาคนมีความรักไอ้เต้าความรักว่ะ Are you okay มะปาง ปิดคลิปเลยได้ไหม ฮะ มันไส้เกินไปแล้วเปล่าแอมโอเคครับผมน้องๆหนูๆทุกคนก็ชื่อคลิปเขาก็แจ้งไว้อยู่แล้วว่าก้าวสู่แปดล้านซับยอดวิวทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง viewers กดไลค์และคอมเมนต์กันดีกว่าทุกคนใครเห็นคอมเมนต์พี่อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะพี่คอมเมนต์เลยยินดีกับเก้าล้านซับครับเอ้าแปดไม่ใช่เหรอไม่พี่ล่วงหน้าเลยอีกล้านซับจัดไปกิ๊กเฮ้ยเกินไปแล้วเป้ากดไลค์ตัวเองละกัน เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าช่องกันนิดนึงนะครับทุกคนนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าเป็นการเข้ามาเฉลิมฉลองยินดีใครที่ยินดีกับ อาร์ ยู โอ เค ก็เข้ามาคอมเมนต์ช่วยกันเป็นกำลังใจตรงนี้ได้นะครับน้องๆหนูๆทุกคนบอกเลยว่าช่วยกันผลักดันช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าในวงการเกมอื่นๆก็จะมีคนดังของแต่ละเกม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 ไปในวงการ Free Fire สายไฮลงไฮไลท์ความโหดเหี้ยมความเก่งก็ต้องบอกว่าเหมือนให้ อาร์ ยู โอ เค เป็นตัวแทนของพวกเราครับในการที่แบบเป็นหน้าเป็นตาเอ้า ช่องแปดล้าน sub นะ Free Fire นะครับเริ่มจากศูนย์นะเออมันทำให้แบบคนแบบก้าวเจริญงอกงามได้ขนาดไหนกับโหวงการ Free Fire มาตาฟรัสเกอร์นะครับน้องๆหนูๆทุกคนก็ใครถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่นะครับแล้วอยากดูคลิปแบบไหนอีกคอมเมนต์บอกพี่มาบอกเลยว่าเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ